กระทรวงเกษตรและป่าไม้ของสปปลาวเตรียมร่วมมือกับพันธมิตรเพื่อปรับปรุงสายพันธุ์วัวของลาวโดยเน้นไปที่การพัฒนาการเจริญเติบโตและคุณภาพของวัวให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาดเพิ่มปริมาณการส่งออกและส่งเสริมการเติบโตของภาคปศุสัตว์ของลาวครับโดยทางกระทรวงได้ระบุว่าโครงการนี้จะใช้เทคนิคผสมเทียมเพื่อปรับปรุงการเจริญเติบโตของวัวน้ำหนักคุณภาพเนื้อและความน่าสนใจทางการตลาดควบคู่กับการรับรองว่าวัวสามารถปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมของลาวและให้ผลตอบแทนทางเศรษฐกิจที่ดีนอกจากนี้ครับโครงการดังกล่าวจะสนับสนุนการเลี้ยงวัวทั้งในระดับครัวเรือนและเชิงพาณิชย์ซึ่งรวมถึงการเลี้ยงแม่วัวเพื่อผลิตลูกวัวและการเพาะพันธุ์วัวอายุน้อยสำหรับอนาคตอันหนึ่งครับรัฐบาลลาวตั้งเป้าการเติบโตของภาคเกษตรกรรมไว้ที่ร้อยละ สี่จุดสาม ในปี สองพันยี่สิบห้า โดยมุ่งผลักดันให้ภาคการเกษตรมีส่วนร่วมสนับสนุนผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือ จี ดี พี ให้เพิ่มเป็นร้อยละ ยี่สิบสองจุดสี่ ครับขอบคุณข้อมูลข่าวจากสำนักข่าวสินหัวโปรดให้กำลังใจช่อง LT Vision ของเรานะครับด้วยการกดตะกร้าสินค้า Shopee นะครับแล้วก็เลือกดูสินค้าที่ท่านชื่นชอบเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องของเรานะครับแล้วก็ทีมงานของเรานะในการนำเสนอข่าวที่ดีๆมาสู่ท่านครับวันนี้นะเสียงที่ท่านได้รับฟังนะชัดเจนนะครับเพราะไมค์ตัวนี้นะไมค์ตัวนี้ครับเป็นไมโครโฟนไร้สาย สองจุดสี่ นะครับ สองจุดสี่ จี Wireless Microphone รุ่น เจ สิบเอ็ด นะครับแล้วก็มีรุ่น เจ สิบสอง นะครับ เจ สิบเอ็ด เจ สิบสอง ต่างกันยังไงนะครับ เจ สิบเอ็ด นะก็จะมีไมค์เดี่ยวนะส่วน เจ สิบสอง ก็จะมีสองไมค์แบบนี้นะใช้ได้เลยทั้ง iOS และ Android นะครับวิธีกดนะตัวนี้จะตัดเสียงรบกวนได้ด้วยนะฮะตัดเสียงรบกวนได้นะสามารถตัดเสียงรบกวนได้นะหนึ่งระดับสองระดับสามระดับนะครับแล้วก็ทำเสียง Echo ได้ด้วยลองฟังดูนะครับฮัลโหลฮัลโหล Echo ไหมนะ Echo เลยนะครับนะแล้วก็ใช้ได้ทั้งคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็แท็บนะครับรวมถึงเหมาะสำหรับในการไลฟ์สดนะแล้วก็เรียนออนไลน์ต่างๆสนใจติดต่อเลยนะครับ